สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรานะคะ ชาวละออการ์เด้นค่ะ วันนี้เราก็มีเซอร์ไพรส์มาแจกทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้คือวันที่
วันที่ 9 ค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับ 9 เดือน 9 ปีนี้นะคะ เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ส่งฟรีแบบลงทะเบียนใช่ไหมคะนุ่น
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาแนะนำสินค้าของเรานะคะ ว่ามีสินค้ารายการไหนบ้างนะคะ ที่ร่วมเล่นสนุกกับโปรโมชั่นนี้ของเราค่ะเดี๋ยวให้นุ่นแนะนำได้เลย สินค้าตัวแรกนะคะ
สินค้าตัวแรกนะคะ จะเป็นแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ขนาด 1,000 กรัม ราคา 120 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีแป้งข้าวหอมมะลินะคะ 1,000 กรัม 100 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เรายังมีขนาด 600 กรัมนะคะสำหรับข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ซึ่งข้าวหอมมะลินะคะ ขนาด 600 กรัมเนี่ยจะอยู่ที่ 79 บาทค่ะ แล้วก็ขนาดของไรซ์เบอร์รี่ 600 กรัมนะคะ จะอยู่ที่ 89 บาทค่ะ ก็เราไม่จำกัดจำนวนในการสั่งซื้อใช่ไหมคะนุ่น
ใช่แล้ว
ซึ่งซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ชิ้นเดียวหรือ 2 ชิ้น 3 ชิ้นหรือมากกว่านั้นนะคะ เราก็ส่งฟรีแบบลงทะเบียนกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสินค้ารายการต่อไปของเรานะคะ ก็จะเป็นแป้งข้าวสำเร็จรูปใช่ไหมคะ เป็นอะไรดีคะ แพนเค้ก
แพนเค้กค่ะ
นี่ก็จะเป็นแพนเค้กของเรานะคะ
ก็จะมี 2 ขนาดเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ขนาด 700 กรัม ราคา 129 บาท แล้วก็ขนาด 350 กรัม ราคา 89 บาทค่ะ
ใช่เลยค่ะ อันนี้ก็ส่งฟรีแบบลงทะเบียนเหมือนกันนะคะ อย่าลืมไปตำกันได้นะคะทุกคน ต่อไปก็เป็น
เป็นวาฟเฟิลนะคะ มี 2 ชนิดเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
จะมีวาฟเฟิลข้าวหอมมะลินะคะ แล้วก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ มีขนาด 700 กรัม ราคา 129 บาทค่ะ แล้วก็ส่วนวาฟเฟิลหอมมะลินะคะ ขนาด 700 กรัม จะอยู่ที่ 119 บาทค่ะ
ค่ะ อันนี้หมดหรือยังคะ หรือว่ามีไซส์อื่นอีกไหม
อ๋อ มีไซส์อื่นอีกค่ะ
อ๋อค่ะ
จะมีขนาด 350 กรัมนะคะ ของวาฟเฟิลหอมมะลินะคะ
ค่ะ
ราคา 79 บาทค่ะ ส่วนข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ราคา 89 บาทค่ะ
ใช่เลยค่ะ ก็สำหรับรายการแป้งข้าวของเรานะคะ มีทั้งหมดอย่างที่เราได้แจ้งไปนะคะ ทุกคนก็คือเป็นแป้งข้าว 100% นะคะ ที่จะไปทำขนมหรือว่าทำอาหารคาวก็ได้นะคะ โจ๊กหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สำหรับตัวแป้งสำเร็จรูปนะคะ ก็จะมีวาฟเฟิลแล้วก็แพนเค้กนะคะ อย่าลืมไปตำกันนะคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเรายังไม่หมดเท่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
เรายังมีรายการข้าวสุขภาพของเราอีกค่ะ ค่ะสำหรับสินค้าที่ร่วมรายการของเรานะคะ ก็ยังไม่หมดเท่านี้ใช่ไหมคะนุ่น
ใช่แล้วค่ะ
เรายังมีสินค้ารายการอื่นนั่นก็คือข้าวกล้องของเราค่ะ นี่เลยค่ะ นี่
ขนาด 800 กรัมนะคะ ราคา 100 บาทค่ะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 ชนิดนะคะ เพื่อนๆไปตำกันได้เลยค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้เรายังมีอีกนะคะทุกคน
มีอีกค่ะ
นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวกล้องขนาด 1 กิโลนะคะ ทุกคนเดี๋ยวราคาเนี่ยเราจะขึ้นรายละเอียดให้นี่ค่ะใต้ล่างนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน นุ่นคิดว่าหมดหรือยังคะสินค้าที่ร่วมรายการวันนี้
ยังเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเรายังมีสินค้าอีกหนึ่งรายการนะคะทุกคน นี่เลยค่ะก็คือข้าวเกรียบมะละกอของเรานะคะ ขนาด
200 กรัมค่ะ
ราคา 45 บาทค่ะทุกคน ก็อย่าลืมไปตามกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทิ้งท้ายกันหน่อยดีกว่าค่ะนุ่นว่าเราจัดโปรโมชั่นอะไรกันบ้างแล้วก็ไปซื้อของเราได้ที่ไหนกันบ้างค่ะ
promotion 9.9 นะคะ ส่งฟรีลงทะเบียนทุกออเดอร์เลยค่ะ ตั้งแต่ชิ้นแรกไม่จำกัดจำนวนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook ละออการ์เด้นหรือว่า Shopee ละออการ์เด้นได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งพวกเราเนี่ยก็ขึ้นลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมไปกดสั่งซื้อกันได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย